เชื่อไหม ทุกวันเนี้ยตั้งแต่ทำ tidycleaning มานะ ยังไม่เคยยิง ad ออนไลน์สัก ad เดียว แต่ว่ามันเป็นการบอกต่อๆกันไปเอง เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ที่พี่ไม่ได้ทำเพราะพี่ไม่มีความรู้ทำไปมันก็เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแล้วถ้าทำด้วยความไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่มีทางดี เพราะฉะนั้นที่ผ่านมามันเลยโตแบบ word of mouth แต่ว่าต่อไปในแง่ของการตลาดอ่ะพี่ไปหาความรู้มา พอพี่ไม่รู้ พี่ก็ไปหาความรู้ ไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มา แล้วพี่เข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่พี่จะส่งมอบพี่ต้องมีขั้นตอนยังไงในการส่งมอบในการทำออกสู่ออนไลน์แบบเนี้ยซึ่งพี่ก็เลยคิดว่าเป้าต่อไปคือพี่จะขยับจาก word of mouth จากออฟไลน์ของพี่มาเป็นออนไลน์
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ